นี่ต้องรักษาหน้าด้วยนะตัวเอง
ใช่
อืม
ให้ให้
แพ้อะไรหรือเปล่า
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ผมรู้สึกมันเหมือนมันแพ้อะไรไม่รู้มันขึ้นมาเป็นผื่น
ก่อนหน้าเข้าบ้านเป็นปะไม่
มันเป็นแค่สิวเฉยๆครับก่อนหน้าเข้าบ้าน ตอนนั้นมันเป็น
หรือว่าแบบผื่นเครียดเครียดไหม
ไม่ค่อยเครียดครับ
ฮะ
ไม่เครียดครับ
มันเขินอะไรของมันวะ
อะไรวะ
เออมันเขินอะไรวะเนี่ย
ไม่เครียดครับ แบบ
เออแล้วทำไมมันหน้าเป็นสิ่งที่
อาจจะแพ้อะไรหรือเปล่า
ต้องระวังนะรักษาหน้าด้วย
เดี๋ยวออกไปจากบ้านก็ให้มาริวรับผิดชอบ
นี่
มาริวรับผิดชอบ
มีเวลาเหรอ
ไม่ไปไหน ทาครีมอยู่บ้านนะทุก
ให้รับผิดชอบ
ไม่ถ้าแพ้อะขอพี่เขากินยาแก้แพ้ก็เลยนะ แบบไซเทคหรืออะไรอย่างเงี้ยน่ะ มันจะมียาแก้แพ้
เดี๋ยวหมอมาเป็นว่าถามหมอ
อ่ามา
ถามหมอ
พี่ก็เป็นพี่เป็น
พี่จ็อกเกอร์มานี่
ดีมันจะขึ้นแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ย
นี่ไง
พอกินยาแก้แพ้มันก็ยุบ
เวลาถ่าย
เบนเวลาเบน
เม็ดเป้งมาก
โดน
ยืนตรงนั้นแหละ
ไฟคือแบบเข้าไปในห้องแดงนี่คือไฟมันเยอะแล้วแบบหน้าแดงทุกครั้ง
ก็สองคน character
มันร้อนก็แดง